มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินตำตีนไก่นะครับ โรยเม็ดกระถินครับมื้อนี้ ไปแซ่บๆนำกันครับ
สวัสดีค่ะกระแตน้อยค่ะ
สวัสดีครับ บ่าวกำครับ
มื้อนี้กระแตน้อยพาพี่น้องมากินตำตีนไก่พี่น้องได้ตีนไก่มาแกะเรียบร้อย แกะกระดูกอยู่นำเล็บออกพี่น้องอ่ะได้ผักกระถินผักบุ้งแล้วก็ผักโหระพามากินกับพร้อม
และหมากมะระนะครับนั่นนี่ มีหมากมะระนำอยู่ครับมื้อนี้
อ่ะมาแซ่บๆนำกันค่ะ
มื้อนี้ก็อยู่กับตอบนะครับเนาะฝนตกครับว่างั้น <laughs> ก็เลยนั่งอยู่กับตอบครับ
ฝนกวน
ควรครับตัวนี้ ส่วนฤดูฝนนะครับออกอยู่กับตอบก่อนนะครับเนาะ
อืม อืม
แก้ว
แซ่บพี่น้อง โหระพาใบยังไง มื้อนี้ เอียงมาทางหน้าบ่น้ำอยู่ส่วนทางหน้าพี่น้อง สดเม็ดกระถินใส่มา แซ่บ
ถ้ามีผักกาดขาวอยู่นะครับ
น่ะ ตำยอดกระถิน ฝนตกมาเลยแดดออก
ลมพัดเย็นดีนะ
ลมพัดเย็นเนาะ ลมพัดเย็นดี น้ำมันเข้มข้นดีเนาะ แซ่บยำเอ็นกรุบๆเลย ต้มเอาประมาณ30นาทีพี่น้อง
รสชาติกลมกล่อมดีครับ
ตำใส่พริกเผา บ่แม่นว่าใส่พริกเผาอย่างเดียวใส่พริกเผานำ
โอ้ยแดดออกแล้วครับมัน
จดเอาเม็ดกระถิน เม็ดกระถินโรยเลย หลายเติบ นี่เนาะ
ออกเป็นมันๆเลยครับ
กระแตน้อยแกะเอาแกะดูกออก จะได้กินง่าย
ถ้ามีดูกินยากจักหน่อยอยู่เด้อครับ
มันตัวละแหน น้ำแบบอุ่นหลวน้องบ่เห็น มีทาง
เป็นจั่งใด
แซ่บ เข้มข้น น้ำเข้มข้นดี
กระดูกครับกระดูก
ขนาดกินลงไปยังท้องยังฮ้องอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดพี่น้อง นั่งคือจั่งนั่งบ่เที่ยงเนาะ หันนั่งใหม่ <laughs> ยำๆใหม่กัน เสียงยำยำเอ็นกรุบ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  <laughs> เอ็นตีนไก่ ผักบุ้งผักบุ้งแหล่ หยอดใหญ่ ท้องห้องลั่นโจกเลย กำลังจะสดบาดได้ท้องห้องลั่นเลย ขอโทษขออภัยพี่น้อง
จังได๋ แต่ลงคอบ่
จะมักน้ำ น้ำดังพี่เด้อ
หืม
เด้อ มันไหล น้ำแบบ ขุ่นแห้งพี่น้อง ขุ่นแห้ง ตกลงขุ่นหรือเข้มข้น
เข้มข้น
โอ้
นี่เนาะ
มันจะโหดพี่น้อง
มักมาละจะแก่จังหน่อยอยู่ครับมัน เริ่มแก่แล้วครับ
เกือบมันเฮ็ดน้ำพริกกระเด็นใส่ตาเจ้าของ ข้างหลังเหลื่อม เหลื่อมบ่พี่น้อง
จะเหลื่อมตาจังหน่อยนะครับมัน
แดด ฝนตกเลยแดดออก อยู่ท่าเดี๋ยวก็ตกมาอีก
เอ้ยผักบุ้งงามเนาะ ผักบุ้ง
ลองมึงอยู่ ลองเผ็ด
แซ่บตัวครับ นี่ครับ โอ้ยตีนพอดีเลยครับ
ลูกชายก็บ่มากินนำเนาะ
นี่เอาผักบุ้งครับ ครับ
ตื่นให้
เม็ดกระถินครับ ส่วนเม็ดกระถินนะครับ
เม็ดกระถินเห็นบ่ นี่ ไม่ดัง อร่อยว่าซั่นเหลือแต่เม็ดกระถินอยู่ทางใต้ แมงวันเริ่มมาหลาย ส่งเสียง กระแตน้อยมักกินผักกับหลายกว่าเลยพี่น้อง
ผู้ละผู้ละขา
ขอบคุณค่ะ
ยำเป็นมันดีนะครับ
มันอะไรกรุบๆนำบ่
อืม อืม
ก่อนแกะเอาไปนอกน้ำแข็งพี่น้อง นอกน้ำแข็งให้ มันแข็งโต
มาแล้วมาแล้ว
นะ ต้มแล้วก็เอาไปนอกน้ำแข็ง จังเอามาแกะมันจังแกะง่ายพี่น้อง
โอ้ ตำตีนไก่มือแซ่บนะครับ ใส่กับเม็ดกระถินเนาะครับเนาะ เม็ดกระโรยเม็ดกระถินก็ยอดมากับพร้อมนะครับมื้อนี้ มาละจะแก่จักหน่อยครับมื้อนี้ ก็สิบ่ปานใดเนาะครับเนาะ
น้อยแก่บ่ <laughs> มันอยากแม่ง มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบจั่งใดก็กดไลค์กดแชร์ให้กระแตน้อยแหน่เด้อค่ะมื้อนี้กระแตน้อย
ก็บ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ